รรวันนี้เป็นวันพระเดือนสิเว็ขึ้นแปดค่ำใกล้จะออกพรรษารวนาวณาแล้วความจริงนะเข้าพรรษาหรือออกพรรษานี่ยก็เป็นได้เพียงสมมุติสำหรับวันคืนปีเดือนก็ของเก่านั่นแหละ แล้ว่าตามระเบียบของทางพระท่านว่าอยู่การผลหน้าผลมาไปไหนลำบากตั้งแต่ครัง้งพุทธเจ้านั้นไม่มีรถไม่มีเครื่องบินเหมือนอย่างสมัยนี้จะไปไหนก็มีแต่เดินไปท่านผู้มีฤทธิ์ท่านก็หาอไปเทน,นั้นแหละ ผู้ไม่มีก็มีต่เดินเศรษฐีก็นั่งรถมา้านั่งรถเทียมด้วยมา้าเท่านั้นเนี่ไปอ่ะอเพราะฉะนั้นอาการที่เราได้เกิดมาในชาตินี้กระนับว่าเป็นลาบอย่างหนึ่งที่เราได้รับความสุขจากธรรมชาติ ทั้งหลายที่มนุษย์เราปรับปรุงขึ้นมาใช้สอยถนนหนทางอะไรก็สะดวกสบายก็เพราะเหตุว่าวิทยาศาสตร์มันเจริญเครื่องทุนแรงมันมากอาะ,ะนั้นทำถนนทางอะไรมันก็ทำได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้ยานพาหานะก็มีเยอะแยะ ที่บุคคลผู้มีสตังแล้วก็ได้อาศัยขับขี่ไปสู่ทิศต่างๆที่ประสงค์จะไปแต่คนส่วนมากนะเมื่อได้รับความสะดวกสบายอย่างนี้แล้วก็มักจะลืมตัวไปติดอยู่ในความสุขพอประมาณเท่านั้นเองเนะส่วนมาก ไม่ได้คิดถึงว่าความสุขพอประมาณเหล่านี้เราจะได้รับไปถึงไหนกันอย่างนี้ถ้าเราพูดทวนกระแสจ,จิตเข้ามาภายในนี้แล้วมาดำริตรีตองดูก็จงรู้ได้เลยว่าความสุขเหล่านี้เป็นของไม่แน่นอนจริงๆอย่างนี้เส้นอย่างว่า ออยู่ดีๆบางทีก็เกิดสงครามขึ้นมาลบพุ่งกันกับบ้านแตกสลายขาดอา่าวอะไรอะไรก็ชิบหายไปหมดนั่นแหละหมายถึงความสุขชั่วคราวมันมันย่อยยับไปแล้วอมมนเนี่ยบางทีอยู่ดีๆเกิดไฟไหม้บ้านขึ้นมาอ่าอะไรอะไรก็หมดเหนื่อหมดตัวมีอยู่ท้อไป เมื่อไม่ถูกใครแล้วก็คนนั้นก็ไม่ค่อยรู้สึกเมื่อมันถูกเข้ามาแล้วนะั่นะมันถึงได้รู้สึกอย่างรุนแรงนะเรื่องความวิปัสสติต่างๆหมดเนี่ยมีทีกันน้ำท่วมอย่างขนาดใหญ่พาดพาเอาวันเรือนพังพที่นาทิพไหเอัวควายสัตว์เรื่องทั้งหลายจมน้ำตายหมดนี่มีอยู่เกือบให้ว่ามีอยู่ทุกป,ปี อีกนอกจากประเทศไทยประเทศอื่นบางประเทศยิ่งประสบกับภัยเหล่านี้อย่างร้ายแรงมากทีเดียวน,นเพราะฉะนั้นจึงว่าโรคอันนี้นะมันมีทั้งคุณมีทั้งโทษ,มทโทษไม่ใช่มีแต่คุณอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่มีแต่โทษอย่างเดียวมีทั้งคุณทั้งโทษเลยทีเดียว <c oughs> สำหรับผู้มีปัญญาแล้ว ก็จะไม่หลงติดอยู่ในความสุขพอประมาณเหล่านี้โดยมาคิดเห็นว่าการที่ตนได้รับความสุขอยู่ในโลกอันนี้เนี่ยมันก็เป็นผลบุญที่เราได้ทำมาใ่ชาติก่อนมันติดตามมาส่งผลให้วันนี้ถ้าหาว่าในชาตินี้เราไม่ทำบุญสืบต่อหากว่าบุญเก่านี่หมดลง ไปโลกหน้าก็หาความสุขไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุขโขปุญญาสาวุจเยโยการสั่งสมบุญนำการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขท้งนี้ตามพุทธภาษิตนี่สแสดงว่าคนเราจะมีความสุขได้ในขั้นใดก็ดีอาศัยบุญกุศลแทๆ้ๆบางคนก็ลืมบุญอย่างว่านั่นแหละบางคนก็ไม่เชื่อบุญซ้ำเลย บุญแต่งอัฐภาพร่างกายนี้ให้มาครบถ้นบริบูรณ์แล้วบางคนเข้าใจผิดว่ามันเกิดตามธรรมชาติของมนันรูปร่างกายอันนี้นะไม่ใช่บุญทำกาแต่งอะไรนี่บางคนเห็นไปนี่ก็มีผู้ที่เห็นเช่นนี้แล้วมันก็ไม่ทำบุญเลยเพราะมันไม่เชื่อว่าบุญนั้นจะมาแต่งอัฐภาพร่างกายนี้ให้เป็นอย่างนั้น ผู้มีความเห็นเช่นนั้นก็แสดงว่าไม่เชื่อไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการสั่งสมบุญเท่านั้นจะนำมาซึ่งความสุขนี่นะทีนี้ถ้าตีความหมายออกไปให้ชัดๆคำว่าการสั่งสมบุญนี่ก็คือการสั่งสมความดีการทำความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เอา้านั่นก็ยังไม่ชัดมาหนก็ต้องตีความหมายไปอีกถทมความดีนั้นทําอย่างไรบ้างจึงจะเกิดเป็นบุญกุศลขึ้น,นเราทําความดีนี่หมายถึงว่าเราทําในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนั่นแหละเมื่อเราทําสิ่งใดลงไปแล้วมันให้เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นอันนั้นแหะท่านเรียกว่าทําความดีอมาหนิ การทำความดีที่ให้เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนั่นก็ยังมีส่วนจำแนแกแจกออกไปอีกทีหนึง่งการทำความดีก็หมายความว่าการที่เราให้สิ่งของแก่บุคคลที่ควรให้อย่างนี้แหละหรือว่าเราให้ที่อยู่แก่บุคคลที่ควรให้นี่นั่นแหะหรือว่าเราให้ยุกยาแก่บุคคลที่ควรให้ อย่างนี้นะหรือให้ผ้านุ่งผ้าห่มืม,มนี่บันนี้พระบรมศาสดาทรงตรัสว่าพระสงฆ์สาวกของพระภุมิภาคเก้านี่ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งไปกว่าเนี่ยการให้นี่ก็หมายความว่าการให้แก ท่านผู้มีกุศลคุณงามความดีสูงส่งอยู่ในตนหรือว่าท่านผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสตัณหาทั้งหลายนั่นนะการให้อย่างนั้นเนะ่ยท่านว่ามีผลมากการให้แก่บุคคลทั่วๆไปหมายเอาบุคคลที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่เนี่ยเช่นคนทุกข์คนจนคนอนาถาอะไรพวกนี้เนี่อ มันก็มีผลน้อยเพราะเหตุว่าคนเหล่านั้นไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยอุปมาเหมือนอย่างที่ดินที่ไม่มีรสชาติบุคคลไปปลูกพืชอะไรลงไปก็ไม่งามถึงแม้มันจะเกิดขึ้นมันก็ไม่งอกงามเพราะว่าดินนั้นมันจืดมันไม่มีรสมีชาตินั่นแหละเทียบได้กับบุคคลผู้ให้ทานแก่บุคคลผู้ไม่มีบุญหรือมีบุญน้อย ดังกล่าวมานั่นแหละมันก็มีผลน้อยเหมือนกับปลูกพืชลงในดินที่ไม่มีรถมีชาติ <Yeah. S 2> การที่บุคคลได้ให้ทานแก่ท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้มีบุญมาก <Yeah. S 2> ผู้ทำอาสวะกิเลสให้หมดไปสิ้นไปได้อันนั้นท่านว่ามีผลมาก yeah. ดังนั้นที่พระศาสดาทรงสรรเสริญคุณแห่งพระสงฆ์เพาเป็นเนื้อนาบุญของโลกอันประเสริฐในที่นี้ก็หมายเอาพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงแต่งตั้งวันยัดไว้โดยเคร่งคัดปฏิบัติาจจมมทางจิตใจเจริญสมถาวิปัสนา เพื่อละราคะโทสะโมหะมานทิฐิยต um ่างให้น้อยเบาบางออกไปจากกิตใจจนกลัวมันจะหมดสิ้นอย่างนี้ท่านจึงเรียกว่าพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีเรียยว่าปฏิบัติเพื่อละกิเลสบาปธรรมให้หมดไปสิ้นไปจากกิตใจเนี่ยคำว่าปฏิบัติดีนี้วนะ พระสงฆ์เหล่านี้พระศาสดาทรงเปรียบเหมือนกับเนื้อนาที่ดีเนื้อนาเนื้อสวนที่ดีที่มีรสชาติเมื่อบุคคลต้องการบุญถวายทานในพระสงฆ์ดังกล่าวนี้ก็จะมีผลมากมีอนิสงส์มากพระพุทธเจ้าก็ทรงสแสดง เรื่ออุปมายประมาเปรียบเทียบเหล่านี้อยู่สวรรค์ชั้นดาวดิงตอนที่เสด็จขึ้นไปแสดงพระรรพิธรรมโปรดพุทธมารดานั้น <c oughs> นาทั้งหลายมีญ้าเป็นโทษหมูสัตว์นี้มีราคะโทสะโมหะเป็นโทษ <c oughs> เพราะฉะนั้นทานที่ให้แก่ท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสจึงมีผลมาก ดังนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะจงพากันพิจารณาเอานี่หมายความว่า <c oughs> เมื่อเราจะบริจาคทานวัตถุสิ่งของอันใดก็ให้ยกขึ้นจบศีรษะแล้วอธิษฐานว่าการให้การบริจาค จากทานครั้งนี้ข้าพเจ้าขอ,อถวายบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้ประเสริฐในโลกนั่นนะด้วยอำนาจแห่งผลบุญนี่ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยในวัฏฏสงสารนี้นี่ขอให้พากันนึกคิดอธิษฐานจิตถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกนั่น แสดงว่าทานที่เราให้นี่เราอุทิศต,ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงสาวกุกของพระคุธพระภูมิภาคเก่าสี่่านทรงพระคุณอันประเสริฐนั้นแต่มีสมมุติสงเป็นผู้รับแทนนี่ให้พิ่งพางกันเข้าใจเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเหตุให้เราได้รับผล มากตามสมมาสมควรทานการให้การบริจาคนี่นอกจากการให้ทานวัตถุสิ่งของไปแล้วเราก็ให้อภัยทานอีกด้วยคำว่าให้อภัยทานนั่นหมายความว่าใครมาร่วงเกินเราด้วยกายวาจาต่อหน้าก็ดีรับหล,ลังก็ดี เราให้อภัยไปเลยเราไม่ถือโกรธถือเกลียดแม้ว่าเขาจะนินทานับหลังก็าตามเมื่อมีใครมาเล่าให้ฟังแล้วเราก็ให้อภัยเขาไปไม่ต้องไปคิดแก้แค้นกันหรือว่าเขาจะมาแสดงกิริยาหยาบคายต่างๆต่อหน้าต่อตาของเราเองเราก็ไม่เอาเรื่องไม่ตอบโต้ในทางที่ไม่ดี พูดง่ายๆว่าเขาพูดไม่ดีมาต่อเราเราพูดดีต่อเอานี่เป็นคําสอนของพระตัวเจ้าพระเจ้าทรงสอนอย่างนี้เขาแสดงอาการโกรธต่อเราเราไม่แสดงอาการโกรธตอบเราเจริญเมตตาจิตนู่นตอบเอาเวรมันถึงไม่มี ถ้าหาว่าเขาโกรธมาเราก็โกรธต่อไปเนี่ยมันก็เป็นเวรกันแล้วบบบนี้นะเวรมันก็ผูกพันกันไปขึ้นชื่อว่าเมื่อบุคคลมีเวรแล้วนั้นหาความสุขไม่ได้จะไปเกิดในพบไหนชาติไหนก็ต้องประกอบไปด้วยเวรเป็นอย่างนั้น ดังนั้นแนหะทุกคนขอให้พากันกลัวต่อกรรมต่อเวรไว้ให้ได้อย่าอย่าไปยอมสร้างกรรมสร้างเวรให้เกิดขึ้นมีขึ้นในตนแม้น้อยหนึ่งก็อย่าไปสร้างมันเรื่องกรรมเวรน,นี่นะให้อธิษฐานในใจว่าอย่างนี้เพราะว่าบุคคลผู้มีกรรมมีเวรน,นี่นะมันเป็นทุกข์อยู่ในโลกอันนี้นะดังที่เราจะ เห็นได้กับบคุคคลบางคนนะที่มีเวรตามมาสนองมีแต่ความวิบัติไม่มีความเจริญรุ่งเรืองไปได้พอเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้หนอหนึ่งเอาความวิบัติมาถึงแล้วอย่างนี้แหละทั้งนี้ก็เพราะกรรมเวรแต่หนหลังนั่นแหละมันตามมาสนองเอา บางคนอยู่ดีๆเนี่ยทรมมาหากินตามปกติธรรมดาอาบางทีก็ไปขัดผลประโยชน์กับใครต่อใครบ้างเข้าฝ่ายหนึ่งเกิดพยาบาทวางแผนฆ่าให้ตายลงไปหมู่นี้นะมันร่วนตั้งแต่เป็นเวรแต่หนหลังทั้งนั้นแหละตามมาสนองเอา คนเราไม่ใช่ว่าจะไปฆ่ากันได้ไง่ายๆถ้าไม่มีกรรมมีเวรมาบันดาลน,นะเพราะคนเรานี่มันก็มีบุญกุศลติดตามมารักษาบุญกุศลมาแต่งตาหูจมูกลิน้นกายอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายให้บุญกุศลที่เราทํามาตัชาติก่อนนู่นนะเมื่อมันมาแต่งอวัยวะต่างๆนี้ให้แล้วมันก็ยังรักษาไม่ให้ตายก่อนอ รักษาชีวิตนี่ให้ยืนยาวนานมาตามกำลังของบุญที่บุคคลก็ทำไว้ผู้ใดได้ทำบุญกุศลไว้น้อยอมันให้ผลมาหมดเขตก็มาแล้วชีวิตนี่ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ต้องตายผู้ใดได้สั่งสมบุญกุศลมาแต่ชาติก่อนน้ำมากอย่างนี้บุญกุศลนั้นมันก็ตามรักษาชีวิตนี่ให้มีอายุยืนยาวนานไป จนตลอดถึงอายุไขของยุคหนึ่งหนึ่งอายุไขของในยุคนี้ของคนในยุคนี้มันก็มีอยู่เจ็ดสิบห้าปีเท่านั้นเองนีแต่ถ้าผู้ใดอยู่เลยนั่นไปก็เรียกว่าสังขารร่างกายก็สุดโทรมไปแล้วใช้งานอะไรก็ไม่ค่อยได้ดอกมันเป็นไปตามยุคตามสมัยมันแต่สมัยครั้งพุทธเจ้านั่นคนมีอายุยืนร้อยปีเป็นอายุไข แต่ว่าผู้ที่มีชีวิตยอยู่เลยร้อยปีไปก็มีถึงร้อยยี่สิบปีร้อยสี่สิบปีนุ่งก็มีแต่ครั้งพุระเจ้านะแม้ในยุคปัจจุบันนี้ก็มีคนมีอายุยืนถึงร้อยปีหรือว่าร้อยกว่าปีนี้ก็มีอยู่แต่แล้วมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่หรอก <c oughs> มันก็อยู่รอวันเวลาไปเท่านั้นเองเนี่ยเราจะทำคุณงามความดีอะไรได้ เราจะสั่งสมบุญกุศลอะไรให้มากได้ก็ในระหว่างที่อายุอยู่ในระหว่างนับตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปจนถึงเจ็ดสิบห้าปีนี่แหละนี่แหละระยะนี้หรือว่าหกสิบกว่าปีนี้ผู้สุขภาพดีก็อาจจะไปถึงเจ็ดสิบห้าปี นั่นก็ยังทำกุศลคุณงามความดีอะไรได้อยู่ <c oughs> อันนี้ให้พากันเข้าใจที่เรามีชีวิตอยู่มาได้เพราะอาศัยบุญเก่าที่เราทำมาแต่ก่อนแท้ๆอาศัยแต่ชาติก่อนนั้นได้ให้ข้าน้ำโพชนะอาหารเป็นทานบุญกุศลอันนี้มาตกแต่งให้มีร่างกายสมบูรณ์ม่ให้สุกพร้อม <c oughs> การที่เรามีอายุยืนยาวนานมาไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียนอันนี้อันนี้สงสินแต่ชาติก่อนได้รักษาศีลห้าไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์ทรมานหรือให้ล้มให้ตายนั่นแหละเมื่อบุคคลเป็นผู้รักษาศีลไม่ทำบาปแล้วอย่างนี้นะมันก็ไม่มีบาปอะไรติดตามมาตัดรอนชีวิตนี่ให้ตายแต่ยังหนุ่มยังแน่นอ่า นั่นแหละผู้มีอายุยืนไปจนถึงอายุไขเนี่ยแสดงว่าไม่มีกรรมเวนแต่ผลหลังตามมาสนองเอาไอา้ผู้ที่อยู่ไปไม่ถึงอายุไขเนี่ยแสดงว่ามีกรรมชั่วเวรชั่วแต่ที่ตนได้ทํามาแต่ชาก่อน,นั้นมันตามมาตัดรอนเอาให้ตายไปเสียก่อนที่จะถึงอายุไข อันนี้ให้พากันสังเกตดูนั่นแหละคนเรามันถึงได้มีอายุยิ่งหย่อนตัวกันไม่เสมอกันก็เพราะว่าต่างคนต่างทำกรรมดีกรรมชั่วมาไม่เท่าเทียมกันเลยบันีึกกล่าวถึงสรุปใจความแล้วว่าพระบรมศาสดาทรงมีพระประสงค์ให้พุทธบริษัทนั้นเพียรละบาปออกจากกายวาจาใจของตนให้มันหมด สิ้นไปเลยอย่าให้มันติดตามสนองไปในชาติหน้าต่อไปแล้วทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัทนั้นสั่งสมบุญกุศลให้เกิดให้มีขึ้นในตนโดยความไม่ประมาทตลอดชีวิตของตนแล้วก็ทรงมีพระประสงค์ให้เพียรพยายามชำระจิตของตนให้ผ่องใสสะอาดปราศจากกิเลสปาประธรรม รมันชั่วช้าลามกต่างๆอย่าให้มันหมักดองอยู่ในจิตใจนั้นต่อไป <c oughs> อันนี้เป็นพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มาตัดสู้ในโลกนี้ <c oughs> <c oughs> เพราะฉะนั้นแหละเมื่อได้สดับตรัปรฟังกันแล้วขอได้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ การทำบุญกุศลไม่ใช่ว่าได้บุญตั้งแต่เพียงให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้นแม้เรากราบเราไหว้เราสักการะบูชาพระพุทธธรรมประสงค์ด้วยกายวาจาใจอันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลอันนี้เนเรานั่งสมาธิภาวนาสํารวมจิตใจให้แน่วแน่ลงไปแม่จะไม่ได้นานก็ตามอะขอให้ ทำใจให้มันสงบลงได้อย่าให้ใจมันไปยึดถือเรื่อง,งต่างๆภายนอกไว้ให้มันสงบลงอยู่ภายในนี่อยู่ชั่วระยะหนึ่งก่อน็นับป่าได้บุญได้กุศลไม่ใช่น้อยแต่ถ้าหากว่าทำใจให้สงบไปได้ในนานเท่าไรยิ่งได้บุญหลายอันนี้เราไม่ได้เสียเงินเสียทองแม้แต่บาทเดียวเลย แต่เราก็ได้บุญมากๆผู้ดใดขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านแล้วก็ย่อมได้ประสบบุญกุศลมากมายอันนี้แหละคํำว่าสั่งสมบุญกุศลนะอย่าไปหมายเพียงแค่ว่าให้วัตถุสิ่งของเป็นดานเท่านั้นจึงเรียกว่าสั่งสมบุญถ้าไม่มีสิ่งของอะไรจะให้ทานแล้วถือว่าตนไม่ได้ทำบุญคนส่วนมากมักจะเห็นไปอย่างนั้นเนี่ยแท้ที่จริงแล้ว เราประพฤติดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่นะเราได้บุญอยู่ทุกเวลาไปเลยเราทําดีพูดดีไปนะเราทําสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นดังกล่ามานั่นแหละแล้วการพูดการจาของเราก็พูดแต่ในความจริงเรื่องไม่จริงไม่เอามาพูดไม่เจตนาพูดเท็จเจตนาพูดแต่คาจริง ไม่พูดสอเสียดยุยงให้ใครแตกเล่าสามคัคคีกันพูดแต่คำสมานมตรีจิตต่อกันแลกกันเช่นอย่างเห็นเพื่อนฝูงทะเลาะวิวาทกันอย่างนี้เราก็ไม่เข้าข้างใครเราพยายามไปไกลเกี่ยปรับความเข้าใจให้เขาฟองดองสามคัคคีกันแทนที่เราจะไปถือหางข้างหนึ่งแล้วเบียดชังอีกข้างหนึ่งอย่างนี้ไม่ถูกต้องเรียกว่าไม่เป็นธรรมเป็นอย่างนั้น จะต้องทำใจเป็นกลางพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาพองรองสามคัคคีกันให้ได้นี่วาจาอย่างนี้มันรู้นแต่เป็นบุญกุศลนะั่นแหละผู้ใดใช้ให้มันเกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมาแล้วคำหยาบโลนต,ต่างๆนานามเนี่ยอย่าเอามาใช้กันเลยด่าพ่อร่อแม่ดา่ดาพดด่าวงอะไรกันหมูเนี่ย ใช้พูดตั้งแต่ว่าจะนิ่มนวลอ่อนหวานต่อกันอะไกันก็อย่างว่านั่นแหละการนี้มันจะใช้ว่าจะอ่อนหวานนิ่มนวลต่อกันและกันได้อย่างนี้ก็เพราะว่ามันมาจากใจนู่นการที่บุคคลมาฝึกใจให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปต่อบุญต่อคุณอย่าให้มันไปตั้งมั่นอยู่ในกิเลส อย่างนี้นะการพูดจาปราศัยมันก็จึงอ่อนหวานอ่อนโยนได้ถ้าปล่อยให้ความโลภความโกรธครอบงำจิตใจอยู่เช่นนี้นะมันจะพูดอ่อนโยนไม่ได้เลยนั่นแหละเพราะกิเลสนั่นแหละพายพูดคำหยาบเมื่อมันโกรธขึ้นมาในใจแล้วมันกล่าววาจาอะไรออกไปมันก็หยาบโลนทั้งนั้นเละต้องสังเกตดูอย่างนั้น <c oughs> เวลาในใจไม่โกรธเนี่ยพูดดีคนเรานะ่ะ นิ่มนวลอ่อนหวานต่เมื่อเวลาความโกรธครอบงำจิตใจเข้ามาแล้วเอาแล้วพูดอะไรออกไปไม่น่าฟังเลยเสียบแทงผู้อื่นให้เจ็บอ,อกเจ็บใจมหมู่นี้แหละเพราะนั้นจึงว่าการทำความดีนี่นะมันไม่ใช่จะเพียงจะให้ทานเท่านั้นให้วัตถุสิ่งของเป็นทานเท่านั้น<ม>เราให้อภัยทานไม่ถือสาหาความ ต่อกันและกันดังกล่าวมานั่นแหละยอันนั้นก็เป็นทานอันสูงอเพราะฉะนั้นเพึ่งพากันชำระจิตใจของตนให้เบาวบางจากกิเลสบาปธรรมท,ทั้งหลายดังกล่าวมานั้นก็จะได้ประสบความสุขความเจริญดังแสดงมาขอยุดติลงเพียงเท่านี้